MissionToTheMoon Podcast brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต จี คิว X MissionToTheMoon Seductive Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ My Shop แอดเลย แอท MissionToTheMoon
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาเรื่องของผลกระทบของวิกฤตโควิด กับเรื่อง business travel มาชวนคุยกัน เพราะว่า ผมผมเองก็จริงๆ ถ้าใครติดตาม Mission Daily Report ผมพูดประเด็นนี้เยอะนะว่าไอ้ธุรกิจท่องเที่ยวไม่ใช่ท่องเที่ยวเดินทางเพื่อทำธุรกิจเนี่ย น่าน่าเป็นห่วงนะฮะใครที่จับ sector นี้อยู่เนี่ย ค่อนข้างน่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีรายงานจาก SCBEIC ที่เขียนถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะก็เริ่มมีการวิเคราะห์กันอย่างจริงจังแล้วว่าตัวเลขจะเป็นยังไงบ้างนะครับ การเดินทางเพื่อไปทำธุรกิจจริงๆมันก็ครอบครอบคลุมหลายประเภทนะครับ ประเภทที่เราคุ้นๆกันก็คือไปเจอกับคู่ค้าสำคัญนะฮะหรือว่าไปเจอไปอาจจะไปในสาขาถ้าเกิดว่ามันมีเราเป็นบริษัทที่มีหลายอยู่หลายประเทศนะฮะไปเจอเพื่อประชุมหรือว่าจริงๆเพื่อ พบปะพูดคุยเพื่อรักษาสัมพันธไมตรีอันดีก็มีบางทีเราไปดูเราบินไปดูงานเนี่ยบางที ตัวงานจริงๆมันสามารถดูทางอื่นได้แต่ว่าเราไปเพื่อให้เราเห็นว่าเรื่องนี้เราเอาจริงนะอะไรเงี้ยมันมีเหตุผลร้อยแปดนะครับ เอ่อไปเยี่ยมชมงานเยี่ยมชมโรงงานเยี่ยมชมตลาดตรวจตลาดเอ่อลงพื้นที่อะไรพวกนี้เนี่ย ก็ถือเป็นการเดินทางไปทางธุรกิจทั้งสิ้นนะฮะบางทีก็จะเป็นลักษณะของการเอ่อ เป็นคล้ายๆกับว่าเพื่อที่จะไปดูตลาดใหม่อะไรเงี้ยนะฮะมันมันมีหลายเลเวลมากอีก part หนึ่งที่น่าจะเป็น part ใหญ่ๆก็คือ part ของการเอ่อ สัมมนานะฮะอันนี้เป็นงานตั้งแต่พวกงานอีเวนต์นะครับงาน ลักษณะของเป็น showcase นะฮะ งานแฟร์นะครับ trade fair นะฮะหรือจริงๆมันเป็นการประชุมสัมมนาก็มีนะอย่างเช่นพวกแบบ World Economic Forum อะไรแบบนี้นะฮะ ก็ ก็มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายนะในอดีตก็ก็เป็น part ที่ที่สำคัญ จำนวนคนที่เดินทางเพื่อจะไปทำธุรกิจเนี่ยเทียบกับคนที่เดินทางเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนเนี่ยหย่อนใจเนี่ยนะครับแน่นอนว่าน้อยเดินทางทำธุรกิจน้อยกว่าเยอะนะฮะเมืองไทยถ้าจำไม่ผิดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จำนวนนะจำนวนนะฮะแต่ที่เยอะกว่าคือการใช้จ่ายต่อวันต่อหัวนะฮะ ที่เหตุผลที่เยอะกว่าก็มีหลากหลายเอาเริ่มต้นตั้งแต่เครื่องบินนะฮะเวลาเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยนะครับเอ่อคนที่เดินทางทำธุรกิจเนี่ยถ้า senior หน่อยก็ส่วนใหญ่นั่ง business class หมดนะฮะถ้า junior อาจจะต้องนั่ง economy นะแต่ว่าถ้าเกิดบินไกลๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อ หลายคนก็ให้นั่ง business class ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมณตอนนั้น ทีนี้ เอาว่าตั๋ว business class หรือแม้แต่ตั๋ว economy ที่ซื้อเองเนี่ยนะครับถ้าเป็นบริษัทส่วนใหญ่ซื้อเนี่ยเขาจะไม่ซื้อประเภทที่เอาเท่าที่ผมเห็นแล้วกันนะบางบริษัทจะซื้อผมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาจะไม่ซื้อประเภทที่แบบ เปลี่ยนตั๋วไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยคนเดินทางไปทำธุรกิจนะครับบางทีมันจะบินวันเนี้ย วันที่สิบ last minute เลยเนี่ยมันติดงานด่วนขึ้นมาก็ต้องเลื่อนตั๋วนะครับเพราะฉะนั้นตั๋วก็ต้องเป็นตั๋วที่ flexible หน่อย ไอตั๋วประเภทที่ flexible หน่อย ก็จะแพง นะฮะแล้วก็จะแล้วก็จะก็จะก็ค่าตั๋วก็จะแพงนะครับ บินมาถึงปุ๊บเนี่ยโรงแรมที่นอนก็ค่อนข้างจะเป็นโรงแรมที่ดีส่วนใหญ่นะฮะ ทานข้าวทานข้าวอะไรมันก็คือมันแพงหมดอะนะครับแล้วก็แล้วก็มันไม่ใช่แพงหมดคือมันมีแนวโน้มแล้วกันว่าจะจะค่อนข้างค่อนไปทางสูง นะฮะ เอ่อเดินทางก็ก็นั่งแท็กซี่อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าคือเหตุผลเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าอยากจะใช้เงินฟุ่มเฟือยหรืออะไรหรอกนะฮะคือหลายคนเนี่ยบางทีลงเครื่องเช้าปุ๊บประชุมเลยผมผมบางทีผมบินเอ่อ มีอยู่ครั้งนึงผมบินไปทำงานที่อังกฤษเนี่ยก็คือลงเครื่องปุ๊บ เช้าๆเนี่ยครับเก็บกระเป๋าเข้าโรงแรมอาบน้ำแล้วก็ออกมาประชุมเลยอะไรเงี้ยหรือไปญี่ปุ่นก็เคยหลายที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่มันต้องนั่ง business class เพราะมันต้องนอนฮะคือมันต้องนอนให้ได้นะมันต้องนอนให้หลับให้ได้เพราะว่า มาถึงปุ๊บต้องประชุมเลยเราไม่มีเวลามันพักหนึ่งวันหรือแบบมึนๆวันนึงไม่ได้นะฮะประชุมประชุมเสร็จแล้วก็บินกลับอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือสาเหตุนะฮะค่าใช้จ่ายก็เลยจะสูงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็พอไปถึงเนี่ยบางทีเราก็สมมติจะไปบริษัทลูกค้าอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเขามารับก็โอเคถ้าเขาไม่มารับหรือบางทีเขาติดธุระหรือบางทีเราเกรงใจเนี่ยแท็กซี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ที่ง่ายกว่าสำหรับเรานะฮะทีนี้อย่างไรก็ดีเนี่ยพอมันมีเจ้าโควิดมาเนี่ยนะครับก็แน่นอนฮะคุณจะบินไปสาขาคุณจะ ไปหาลูกค้าอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วทำไงฮะก็ต้องประชุมออนไลน์นะฮะคุณไม่มีทางเลือกอื่นนะคุณต้องหาทาง ไม่รู้อ่ะคือคุณต้องทำงานออนไลน์ให้ได้นะครับ ทีนี้ พอทำงานออนไลน์ได้ปุ๊บเนี่ยเอ๊ะ คนที่ดูแลองค์กรก็เริ่มคิดนะฮะ ว่าแบบเฮ้ย แล้วทำไมต้องบินไปหาด้วยที่ผ่านๆมาที่เราบินไปเนี่ยเอ๊ะเราไม่บินได้ไหมนะครับตลาดในการเดินทางเชิงธุรกิจทั่วโลกเนี่ยมูลค่าปี สองพันสิบเก้าเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นะครับ SCBEIC บอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับส่วนนักวิจัยระดับโลกหลายแห่งในคาดการณ์ว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของตลาดการเดินทางเนี่ยจะหายไปแบบถาวรขอเน้นที่คำว่าถาวรเนี่ยนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะองค์กรต่างๆเนี่ยจะปรับลดงบที่เคยจัดสรรมาสำหรับเรื่องการเดินทางเนี่ย แล้วก็ ก็นี่แหละฮะคือถ้าจะมีคนเดินทางก็ต้องถามว่าคุณจะไปทำไมอ่ะในเมื่อคุณสามารถที่จะ คุยผ่านออนไลน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางก็จะเป็นเรื่องของเรื่องที่จำเป็นจริงๆอีกอันนึงที่น่าจะหายไปชัดเจนก็คือการเดินทางเพื่อประชุมภายในองค์กรนะครับ สาขาเงี้ยนะฮะสมมติบริษัทเอ่อ multinational มีสาขาอยู่อาจจะ head office อยู่ที่ฮ่องกงมีสาขาที่เมืองไทยสมัยก่อนต้องบินมาเจอกันเดี๋ยวนี้ ยิ่งง่ายเลยสาขานี่แบบมันเป็นภายในองค์กรด้วยนะครับการทำพวก internal audit นะครับหรือแม้แต่การเข้าร่วมงานแสดงสินค้าซึ่งเราก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ปรับตัวเป็น virtual นะครับหลายคนรู้สึกว่าเออก็สบายดีเหมือนกันนะครับและคนเดินทางเองไอ้คนที่ต้องไปทำงานอ่ะบางคนก็ไม่ชอบเดินทางนะเพื่อนผมนี่แบบเซ็งทุกครั้งในเวลาต้องเดินทางแต่ผมชอบนะฮะเออผมผมชอบผมรู้สึกเออไปไปเดินทางมันได้เห็นอะไรใหม่ๆแต่ว่าบางคนที่ไปเดินทางเพื่อไปทำงานผมเหนื่อยมากเลยนะฮะไม่ชอบเดินทางก็เลยเลือกทางนี้ดีกว่า นะครับ อย่างไรก็ดีมันจะต้องมีงานจำนวนมากที่ยังต้องเดินทางอยู่อาทิ ไปเจอเพื่อเพื่อรักษา relationship อ่าแบบนี้ยังไงก็ต้องไปเนาะ relationship คงไม่สามารถที่จะเอ่อผ่านซูมได้นะฮะหรือว่าการไปเจอคู่ค้ารายใหม่ อันนี้ยังไงก็ต้องเจอ in person นะครับแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะ ทำแบบไม่ in person ไปก็มีแต่เราก็ยังรู้สึกว่าถ้าโควิดหายจะไปหาลูกค้ารายใหม่เนี่ยยังไงยังไงก็ต้องไปแบบเจอตัวนะฮะคงจะไม่ได้แบบ เอ่อแบบออนไลน์แบบอะไรอย่างนี้หรอกนะฮะ เอ่อทีนี้ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจ Event Organizer เองเนี่ยพวกที่เขาจัดการเรื่องของการประชุมการสัมมนาพวกนี้เนี่ยนะครับเขาก็ปรับตัวไปแล้วใช่ไหมเขาก็ทำเรื่องของพวกเอาเทคโนโลยีมานะฮะเอาเอ่อเอาเรื่องของการผสมผสานระหว่างออนไลน์ออฟไลน์มาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าจัดอีกก็เชื่อว่าก็จะต้องมีออนไลน์ part หนึ่งอยู่ดี ต่อให้ไม่มีโควิดนะฮะเพราะว่า ก็จะมีคนจำนวนเยอะเลยที่เรียกร้องอ่ะบอกว่าเอ้ยตอนนั้นโควิดก็เฮ้ยงานอีเวนต์ผมก็ไปซื้อตั๋วไปสองสามอันนะฮะ แล้วผมรู้สึกว่า เออ ถ้าต่อให้โควิดจบเนี่ยบางอีเวนต์เราอยากไป แต่ว่ามันหาเวลาไปไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นเราก็ไปออนไลน์สินะฮะเพราะฉะนั้น เชื่อว่าคนจำนวนมากเนี่ยจะเลือกทางนี้แม้ว่าจะไม่มีโควิดนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า organizer เองเขาก็คงจะเตรียมการเรื่องนี้ไว้ให้เพื่อความสะดวกของคนที่อยากจะมาเข้าร่วมนะฮะ มีบทความชิ้นหนึ่งของ McKinsey นะครับเขาชี้ว่าการเดินทางในเชิงธุรกิจเนี่ยนะฮะจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวช้าที่สุด นะครับเนื่องจากมันมีความสัมพันธ์กับ สถานะทางการเงินของบริษัทด้วย อันนี้ก็คือตรงไปตรงมาคือว่าง่ายๆคือเพิ่งฟื้นวิกฤตมาเนี่ยสถานะทางการเงินของบริษัทส่วนใหญ่ ก็จะไม่ค่อยดีนะฮะ ตอนซับไพรม์ปี สองพันแปด นะฮะ การเดินทางทางธุรกิจ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเหตุผลเดียวเลยที่ลดเพราะเรื่องทาง คือคือบริษัทไม่มีตังค์อะว่างั้นเถอะนะฮะเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้มีโรคระบาดอะไรเนี่ย ห้าปีเลยนะ ห้าปีกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่การเดินทางเพื่อท่องเที่ยวตอนนั้นเนี่ยสองปีเองนะฮะนะการขาดหายไปทางของนักเดินทางธุรกิจเนี่ยนะครับ จะส่งผลกระทบต่อ MICE Supply Chain MICE ก็คือ Meeting Incentive Convention Exhibition นะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่ส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมอื่น เช่น อุตสาหกรรมโรงแรม อุตสาหกรรมการบินนะครับการจัดประชุมและนิทรรศการ Event Organizer ต่างๆนะฮะอันนี้ก็ต้องก็ต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่เลยนะครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยไทยมีนักท่องเที่ยวเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคน คิดเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดนะฮะ โดยนักท่องเที่ยวเชิงธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ชลบุรีและระยองนะครับเนื่องจากเป็นที่ตั้งของธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายแห่งนะฮะ ทั้งนี้ในปัจจุบันเนี่ยภาครัฐได้กำหนดให้พัทยาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมไมซ์นะครับของพื้นที่ อี อี ซี เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เนื่องจากพัทยามีความพร้อมในแง่ของเอ่อ inventory ของโรงแรมเอ่ยนะครับอะไรต่างๆนานาสถานที่นะครับเรื่องของการเดินทางอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างพร้อมนะฮะมีศูนย์ประชุมนะฮะมีโครงข่ายการคมนาคมที่สะดวกนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแนวโน้มของตลาดการเดินทางเชิงธุรกิจที่ไม่สดใสนักหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า อาจส่งผลให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องต้องปรับกลยุทธ์ใหม่นะฮะเช่นโรงแรมที่มีเป้าหมายเป็นนักธุรกิจอาจต้องปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับ โรงแรมที่มีห้องจัดเลี้ยงใหญ่ๆเนี่ยนะฮะที่ที่ต้องพึ่งกับตลาดจัดเลี้ยงเนี่ยก็อาจจะต้องปรับ ปรับ ปรับไปให้ service อย่างอื่นนะถ้าเกิดว่าคนนักธุรกิจเดินทางน้อยลงก็ต้องก็ต้องดูว่าจะทำยังไงนะครับศูนย์ประชุมขนาดใหญ่ที่พึ่งพา งานประชุมเชิงวิชาการนะฮะก็อาจจะน้อยลงก็ต้องไปทำพวกอาจจะต้องไปทำพวกงานแสดงสินค้ามากขึ้นนะครับ นอกจากการปรับตัวของภาคเอกชนแล้วเนี่ยภาครัฐอาจส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมไมซ์ในพื้นที่ได้นะครับโดยประสานงานกับผู้จัดอีเวนต์ระดับโลกให้เข้ามาจัดงานในพื้นที่มากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวก Thailand International Air Show เนี่ยนี่ก็มี การจัดงานนะครับที่เขาจะจัดในปี สองพันยี่สิบสาม ที่อู่ตะเภานะฮะนี่เป็นเป็นงานแสดงอุตสาหกรรมการบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ ซึ่งมันก็สอดรับกับการพัฒนา อี อี ซี นะตามนโยบายของภาครัฐด้วยนะฮะอันนี้รวมถึงอีเวนต์ต่างๆนะครับที่สามารถที่จะไปดึงมาได้แล้วก็อาจจะต้องเป็นการปรับตัว หลายหลายหลายเรื่องนะครับพื้นที่บางอันเนี่ยอาจจะต้องไปคิดถึงเรื่องของการทำ festival ต่างๆหรือเปล่านะลองลองผมก็ผมก็ ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมนี้แต่ก็คิดว่าเอ้เราเราก็มีศักยภาพวันก่อนคุยกับปาเต้ปาเต้ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ย วันก่อนผมคุยกันเรื่อง Tomorrowland นะบอกว่าเอ๊ะเราจะเอา Tomorrowland มาจัดมาเต้บอกเฮ้ยจัดเองได้เราทำแฟรนไชส์เราเองได้เพราะว่าเรามีศักยภาพพร้อมมากๆอยู่แล้วนะฮะทั้งห้องพักทั้งอะไรต่างๆนานาแล้วก็คนก็เดินทางมาเมืองไทยเขาก็เป็นเป็นที่ที่คนชอบอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็คุ้นชินกับการรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากอยู่แล้ว เอ่อ strategy นี้ผมคิดว่ามันเป็น subset เนาะ subset ของ ของกลยุทธ์ของการบริหารจัดการเรื่องการเดินทางเรื่องของนักท่องเที่ยวหลังโควิดนะครับซึ่งผมคิดว่าต้องเริ่มคิดกันให้เร็วแล้วล่ะเพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by
จี คิว X MissionToTheMoon Seductive Edition.